ภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเช้านี้ขอเสนอคำว่าบือครับ บือ เขียนบอใบไม้สระอือออ่างรวมกันแล้วอ่านว่าบือครับ บือ เป็นคำนาม ถ้าภาษาไทยกลางก็ว่าสะดือสะดือเอิ้นบือหรือสายบือก็ว่าก็เอิ้นนะครับ ภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮามื้อนี้ขอเสนอคำว่าบือ ซึ่งบือก็มีความหมายอีกความหมายหนึ่งครับ เขียนบอใบไม้สระอือออ่างคือกันเป็นคำวิเศษ หมายถึงการขอหยุดขอพัก ถ้าภาษาไทยกลางก็ว่าขอหยุดขอพัก แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานใส่คำว่าบือนี่หมายถึงเศร้ามีแห้งหยุดพักคือกันนะครับบืออย่างเช่นขอบือไว้ก่อนเล่นบักเลียวเล่นบักเตยสิขอบือไว้ก่อนสั่งกับเจ็บท้องปวดขี้สิขออย่าไปขี่ไปบือก่อนขอบือขอบือก่อนว่าสั่นครับบือมีอยู่สองความหมายครับมื้อนี้เอามาฝากตอนพี่น้องเฮาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดร.ปรีชา พิณทอง ในช่วงเพลงม่วนๆที่เคยฟังหมอลำดังในตะกี้